วิดีโอนี้ผมได้สปอนเซอร์จาก Xbox ได้รับโค้ด พี ซี Game Pass มาฟรี เพื่อเล่นเกมให้คุณผู้ชมดูนะครับ Xbox พี ซี Game Pass เป็นการเหมาค่าบุฟเฟ่รายเดือน แล้วก็จะมีคลังเกมให้เราเล่นได้เยอะมาก มีทั้งเกมเล็กแล้วก็เกมใหญ่ มีเกมที่เป็นเกมออกใหม่ด้วย ถ้าใครสนใจอยากรู้วิธีซื้อ หรืออยากดูว่ามีเกมอะไรน่าเล่นบ้าง สามารถดูได้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอนี้นะครับ New Run ลบหนึ่ง hand size หวังว่าจะลบแค่รอบนี้รอบเดียว เอาใหม่นะครับ แปด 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 สาม สาม full house ไปก่อน เรามีประโยชน์จากการทำสองดอกอยู่แล้ว อ้าวไฟลุกไว้โอเค เอ๊ะทำไมรอบแรกสามร้อยเองอ๋อสามร้อยคือเยอะ ถ้า flush จะได้สิบเมาส์ อุ้ย อ๋อไม่ได้ว่ะ flush ได้สิบเมาส์เอามาก่อนแล้วกันถ้างั้นอ่ะ แล้วก็โจ๊กเกอร์ฟรีมา มันจำเป็นครับ นี่เล่น flush ไปก่อนได้สิบเมาส์ ให้มันพอมีไม่งั้นมันจะแบบมันจะเล่นไม่ได้ อ้าวพอคูณปุ๊บชนะเลยเย่ สิบเมาส์ไปก่อน ถ้าเล่น flush เราเล่น flush รัวๆไป โอ้ย พี่ก็แบบ ให้ผมแบบนี้มาอะไรอย่างเงี้ย polychrome มาบ่อย หรือผมอย่างนี้เออเติมเงินเลยไหมเติมเลย เปไปเลย สองเมาส์การ์ดเปลี่ยนเป็น wild card หรือ double เงินแหม double เงินมันจะกลายเป็นติดลบแปดไหม <laughs> คูณสอง ผมว่าเราเอาแบบธรรมดาเนี่ยเมาส์ไป กลัวมันจะกลายเป็นติดลบแปดอะ two pair ละกัน ติดลบได้ยี่สิบ reroll ทีหนึ่งซื้อแล้วคูณตามช่องว่างครับ อ้าวไม่ได้แล้วเหรอหมดแล้วอุ้ยโถเสียดาย หรือว่าเราเอานี่ออก แล้วมันจะคูณตามช่องว่างคุณ คูณช่องว่างก็โหดอยู่นะ นี่คูณสี่นะ โอ้ joker polychrome โอเคนะห้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า สิบแจ็คนี่คือ straight เรายังไม่ได้อัพอะไรก็เล่นได้ เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เอา แปด เก้า สิบแจ็คแหม่มวะ อ๋อไม่ไม่ต่างกันมาก เหลือเมื่อกี้ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้เหลือดอกโพแดงไว้ทำ flush ต่อ โอ้โหได้เงินเรื่อยๆแล้วคูณ หนึ่งจุดห้า ด้วยต้องเอาแล้วล่ะ คูณหนึ่งต่อช่องว่างหนึ่งอันอันนี้มันได้ หนึ่งจุดห้า ก็ถือว่ากำไรถูกไหมล่ะ เราก็ยังคงจะเปิดซองนะ เงินติดลบก็คงจะยังเปิดอยู่ ยังคงเปิดอยู่ เพิ่มตามโจ๊กเกอร์ได้สิบ เออ ได้เงินคืนเร็วขึ้นนะ เออเออโอเคนะ next ไม่เปิดละ ไม่เปิดละ Face card จะถูกคว่ำ ตอนนี้เราเล่น Full House ได้ ไม่ได้มีกฎห้ามเล่นอะไร ดังนั้นเราก็เล่น Full House ไปก่อนเอาชัวร์ โอ้ไฟลุกเลย โอเคเขายังชั่ว Joker Stencil ถ้ามีมีดมาตอนนี้จะดี มีดกับสร้างของ โอ้ discard บวก consume slot ผมว่าเรา เราควรจะฟาร์มเงินขึ้นมาสดๆดีกว่า consume slot เดี๋ยวค่อยแล้วกัน จริงๆก็ดีนะโจ๊กเกอร์ โอ้ Full House อีกเหรอ การที่ อ๋อ ห้ามเล่นอยู่แล้ว ante นี้ เออเออดีดีดีกด skip ไปเลย โอเค เจ็ดเจ็ด ไม่เป็นไร Full House อะไรไร้สาระ flush ไปเลย แล้วก็อันนี้ อันนี้ นี้ นี้ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดขอโทษครับ นี้ จริงๆ Full House สามขั้นก็โหดอยู่ โอเค ก็เป็นทางเลือกได้ Full House หรือ Flush จำไว้ โอเคนะ อันนี้บวก Hand Size คุ้มกว่าหรือเปล่า อันนี้ศูนย์เหรอ มีโอกาสหนึ่งในสองที่การเล่น Hard จะคูณ หนึ่งจุดห้า เมื่อสกอร์ ใบใหม่นี่หว่า เอามามา Bloodstone คุ้มเปล่าวะ ผมต้องติดลบเงินอีกแล้วปะเนี่ย อันนี้มันเหลือคูณน้อยลงแล้วเพราะเราช่องมันอันนี้เนาะ เราอยากเปิดทาโร่เปิด planet เพื่อเอา flush อะยังก็ได้วะ โอ้ polychrome double tag ด้วยเหรอ เอาลองไป มันน่าจะอยู่สลับกันเนาะ double แล้วค่อย poly นะหกเจ็ดแปดเก้าสิบว่ะ นี่คือ แปดร้อย straight flush นะ เอาว่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะคูณ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม มีโอกาสหนึ่งในเท่าไหร่หนึ่งในสองเหรอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คุ้มเนี่ย สองสามสี่เจ็ดแปด สองสามสี่เจ็ดแปด งี้ต้องเล่นโพแดงเยอะๆนะ เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ ทำไมได้น้อยมากเลยอะ เมื่อกี้เราได้ flush ไหมเหรออ๋อแต่ flush สามร้อยเองเหรอ เออว่า เราจะผ่านไหมเนี่ย ไม่หรอกเพราะว่านี่ด้วย ตัวชิปเราต่ำ ต้องหาวิธีเพิ่มมากกว่านี้อย่างตอนนี้บัตรเครดิตก็ยังจำเป็นอยู่ โอเคตอนนี้เรามี ace เออเดี๋ยวนะเราทำ full house จะดีกว่าครับถ้างั้น โอเค เรายังไม่เจอการ์ดโจ๊กเกอร์ล็อกเรานะ ถือว่าดีนะ Permanent เพิ่ม discard แน่นอนนะ แล้วตอนนี้ต้องยอมเสียเงินอีกแล้ว โอเคแล้วก็อันนี้ ผมว่าเราต้องเปิด Planet แล้วล่ะ Straight ก็ได้ ทีนี้เราจะ reroll แล้วเราจะได้โจ๊กเกอร์ฟรีสองตัว โอเคครับ อ๋อตัวเดียวเพราะมันอันนั้น double โจ๊กเกอร์ตัวนี้จะได้เมื่อมีการ consume planet เราได้นี้อยู่แล้ว แต่ใบนี้เนี่ย ซื้อไม่ได้อ่าโจ๊กเกอร์ stencil อย่างนี้ก็จะไม่คุ้มแล้วเพราะว่าเรามีโจ๊กเกอร์มาแล้วก็ขายทิ้งไป บวกโจ๊กเกอร์ตามจำนวนอันนี้เอามาก่อนแล้วกัน ยี่สิบพอดีเลยโหเงิน คูณหนึ่ง บวกสิบต้องมาก่อน อันนี้คูณไว้สุดท้าย อันนี้บวกร้อยชิปอันนี้ถูกแล้วไม่มีอะไรอันนี้ก็ไม่มีอะไร ได้เงินสิบเอ็ด ได้ holo สิบเอ็ดได้ holo เฮ้ย full house เวลห้านั่นน่ะ queen queen เจ็ดเจ็ดอยู่นะ เอ้ยเปลี่ยนเป็นโพแดงได้อยู่เพราะว่ามันมีการ์ดไอเนี่ย Bloodstone แต่ว่าเอาไว้สู้กับบอสแล้วกันนะ ตอนนี้เรามีบวกร้อยชิปมันน่าจะเล่นได้อยู่บ้างนะครับ queen queen แมมแมมสิบ วันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ อุ้ยได้ทุกใบเลยเหรอ พี่เวอร์นะพี่ พี่ก็เวอร์ไป น่าจะสู้บอสรอบนี้ได้อยู่ ไหนหนึ่งไม่เอา แพนเอ้ยสเปกโตรมันมีโอกาสที่มันจะเซตเงินเราเหลือศูนย์ครับ นี่ไงเซตเงินเป็นศูนย์แต่เราติดลบอยู่ไงก็ ก็เซตเงินไง <laughs> โอเคแล้วเราก็จะออกจากภารกิจนี้เลยไหม โจ๊กเกอร์ตาม planet planet ไม่ credit card มันดีตรงที่ตอนนี้มันบวกเงินให้เรา เราก็เอา planet ออกไหม คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง เอง planet มันกว่าจะใช้กว่าจะมา อันนี้เซตศูนย์ครับผมขอบคุณที่เซตเงินให้นะเหมือนได้เงินคืน คูณสามถ้าคุณมีอย่างน้อย สิบหก enhance card ใน deck โอเค ต้องเพิ่ม enhance card เรื่อยๆ ไม่มี flush เลยว่ะ มี full house เอาเอาเต็มที่ไป โอเคสรุปคือติดลบยังต้องใช้อยู่นะ โจ๊กเกอร์ฟรีไม่ไรสู้ สู้ก่อน สามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ เจ็ดแปดเก้าสิบ แม่ โอ้มันได้น้อยจังวะนะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองสามสี่ห้าเจ็ด นี่ไงสองสามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกเจ็ด สี่พันหนึ่งอะ สามสามห้าห้า แปดเก้า king king ถ้าเราทำ full house ได้ มันจะคูณเยอะมาก เลขสามตอนนี้เหลืออีกหนึ่งใบ เราต้องการให้เลขห้าหมดแล้วด้วยเลขห้า ห้าห้าสามสาม two pair ไปก่อนได้ไหมไม่ได้ เลขห้าหมดแล้วเอาเลขห้าออก เก้ากับแปดก็เหลืออยู่เอ้ยหรือว่าเราเราแค่แค่แค่ทิ้งพวกนี้เอาไอ้พวกนี้ขึ้นมา เอาหมดแล้วด้วย อี ไม่น่ารอดนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เรายังมีเปลี่ยนสามใบเป็น heart โอ้ ไม่ต้องดิหกเจ็ดแปดเก้า สิบ straight เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เก้าเก้าหกหกเก้าเก้า king king อ่ะ straight ไปแพ้แล้วแหละ ขอโทษนะ ขอโทษที่มาได้แค่นี้เด้อ king ยังสุดท้ายยังขึ้นมาอีกเหรอ นั่นแหละ จบเงินไม่ถึงจริงยากจริง โอเค fail นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ New Run เล่นอันนี้ อันนี้ยากจริงนะ Holo Voucher ฟรี ห้ามเล่นโพแดง โอ้ห้าสิบห้าสิบครับ เล่นนี้ไปก่อน โพแดง โพแดงพี่ก็เวอร์เวอร์นะพี่ดูก็พี่ก็โดนหมดเลยนี่ โอ้โห โอเค มันห้าม discard แล้วด้วยนะ เสี่ยงมากนะตอนนี้ ผมเล่น high card ผมชนะหรือเปล่าสิบ มันคูณหนึ่งเป็นสิบห้าคูณหนึ่งไม่ชนะนะ ผมจำเป็นต้อง ต้องเล่น high card สองรอบ ถ้างั้นอะ เล่นอย่างนี้ทีหนึ่ง เฮ้ยแพ้เหรอ เอาผ่านเฉย โอเค ขอบคุณครับ <laughs> ก็ไม่ได้ดูนะ ไม่ได้ทันได้ดู โจ๊กเกอร์ถ้าเล่น straight จะคูณ diamond จะโอ้โห diamond ไม่มี diamond พี่ เราจะมีทาโร่มาบ่อยขึ้น เอา wild card ดีกว่ามั้ย โอ้ ตามช่องว่าง น่าจะยากนะ ผมว่าเอาอันอย่างน้อยเอานี้ไป Holo คูณสาม โจ๊กเกอร์จะ uncommon แล้วก็ฟรีสองตัว โอ้โห คลับโดน debuff ไม่เป็นไรไม่แคร์ครับ โจ๊กเกอร์อะไรพวกนี้จะโผล่มาบ่อยขึ้น ผมว่าเพิ่ม sell value กับตัวเลขคู่เนี่ย โอเคนะ Even Steven โอเคเลย อย่างนี้ได้ไหมแปดเก้าสิบแจ็ค คุณ มันจะคูณสามถ้าเกิดว่ามันแปดเก้าสิบแจ็คนะ เราจะลองไหม เราเหลือแค่นิดเดียวเอง แต่ว่าผม อืม ไม่เป็นไร ผมว่า flush ไปเลยดีกว่า เออ อย่าไปหวังอันนี้นะ ตอนเนี้ย ชีวิตมันลำบากลำบนนะตอนนี้ straight flush อีกอะโอ้มีบวกเงินเข้าไปในชิปเลยเออเอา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  diamond นี่ไม่ได้ใช้แต่มันบวกสิบอยู่อะ มันก็เท่านั้นมั้วะ บวกเงินเข้าไปเลยเติมเข้าไปเรื่อยๆในชิป straight flush เอาไหม การสามารถซื้อจาก shop ได้ไม่เท่าไหร่วะ ทาโร่ดีกว่า steel card หรือ heart หรือ diamond steal ไหม อีกใบหนึ่ง steal อีกเหรอ มี wild card มี steal card โอเคนะ แล้วก็ straight flush ซื้อเล่นๆไป <laughs> มันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ โอเคเราเสียหนึ่งต่อการเล่นไม่เป็นไรไม่แคร์ เล่นให้มันชนะก่อน เล่นไปก่อน อัปเกรดให้หมด สองพันสี่ เออได้เยอะอยู่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ถ้าเราเพิ่มเงินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยใบนี้ดีนะที่มันมาเร็วนะครับ มา ante แรกๆก็ได้แล้วโอ้ คูณด้วยเหรออ๋อเพราะว่าเลขคู่เหรอ double เงิน <laughs> เราจะ double ทำไมเรา buy เก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอมีตังค์เยอะๆค่อยคูณทีเดียว อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ สามสามสามนะสามสี่ห้าหกด้วยนะเรามีอะไรบ้างมี full house สี่สิบคูณสี่ สามสี่ห้าหกเจ็ด สามสามสามหกหกคุ้มไหมอ่ะ ผมว่าคุ้มเพราะว่า เราได้กำจัดการ์ดด้วยแล้วก็ได้รอ spade ขึ้นมาใหม่ด้วย น่าจะโอเคแหละ สิบ jack king ace โอ้โห โอ้มันพอดีกันด้วยนะมันเท่าๆกันอยู่ ทำยังไงดี สิบสิบห้าห้า อย่างนี้ไปก่อนไหม two pair ไปก่อน เพราะว่าได้เลขคู่ด้วยสิบสิบเนี่ย อัปเกรดด้วย เออได้อยู่นะ ไม่แย่นะการอัพเรื่อยๆ อู้ไข่เหรอ ถ้าจะเอาไข่ไม่เอาดีกว่า <laughs> โอ้โห four of a kind pair three of a kind โอ้โห เอา อืม เอา pair หนึ่งแล้วนะ เอาไปต่อ เสียเงินหนึ่งถ้าเล่น อ๋อ เออ เงินเราจะหมดอยู่แล้ว ถ้างั้น หกเจ็ดเก้า สามหกเจ็ดเก้า เอ้ย พอดีกัน สิบแหม่มเก้าสิบแหม่ม king แล้วนะ ลองดู นี่ เก้าสิบแจ็คแหม่ม king แต่มันเป็น straight ไม่ flush เราจะลองดูเผื่อ flush ได้นะ เรา up pair เดียวมานี่มา เราลองงี้ดู เอ้าลืม ไม่เก็บ king ไว้เผื่อ นี่เล่นมั่วๆยังแปดโอ้ย straight flush อย่างเดือดพี่ ไฟลุกมาล่ะ เออ อย่างนี้แหละ straight ได้คูณสามด้วยนี่นา เราควรจะเล่น straight บ่อยๆนี่หว่า straight บ่อยๆ Wheel Fortune เออ ซื้อไม่ได้ว่ะ ตังค์หมดว่ะ ไม่มีตังค์ว่ะ โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย ฟอยดีป่าวะ โจ๊กเกอร์สองดีป่าวะ ห้าเจ็ด โอ้ยากอยู่นะ เล่นไปเลยแล้วกัน ห้า extra chip เออ ต้องเล่นแหละ ต้องเล่น สี่ห้าเจ็ด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดไม่มีหก ก็เอาจริงๆเราเล่นบ่อยๆก็ดีนะ ผมเล่นอย่างนี้เออไม่ไม่เล่นงี้ อาศัยเล่นบ่อยๆอย่าเพิ่งชนะเล่นไปก่อนคือ hand ชนะเราได้ตังค์มันนิดเดียวอ่ะ เล่นไปก่อนงี้ดีกว่า เรามีโอกาสที่จะเพิ่มตังค์เรื่อยๆสองสามสี่ห้า แล้วก็เล่นอันนี้ ใช่ไหมอัพการ์ดเรื่อยๆดีกว่าเล่นให้ hand มันหมด เหลือก็ดีแต่ไม่เหลือก็ไม่เป็นไร แต่ต้องเผื่อไว้ด้วยนะว่าถ้าเราอุตส่าห์ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วมันหมด หมดแบบชนะไม่ได้เนี่ยซวย บวกสองชิปต่อเงิน ตอนนี้ซูเปอร์โนวาเรายัง flush ยังยังยังบวกแปดอยู่นะ โอ้เราซื้ออะไรไม่ได้เลยตังค์ไม่มีเลยอะครับ น่าเกลียดมากเลย อ่า นี่นี่นี่ add เข้าไปได้ king หรือสิบดีวะ ผมว่าสิบธรรมดาน่าจะดีกว่านะ มีโอกาสที่จั่วมาจะคว่ำนิดหน่อย นิดหน่อยเหรอ แจ็คแหม่ม king ace เหรอ คุณแจ็คแหม่ม king ace เหรอ ตรงนี้ก็ต้องเป็น ace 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 เลยดิ มัน มันจะสิบแจ็คแหม่ม king ace อยู่แล้วนะ นั่นไง straight คูณสามนะอย่าลืม แต่มันไม่ flush แต่ว่ามันคูณสามนะ ผมว่าเราเอาไปเลยดีกว่า แต่ไหนๆมันจะไม่ flush อยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวนะขอดูสูตรแป๊บหนึ่งโพดำอยู่แล้วนี่ ถ้าเราไม่ไม่ flush อยู่แล้วเราก็เล่นอย่างนี้สิบแจ็คแหม่ม king ace เป็น straight โอ้เออลืมว่ามันมีไอ้ตัวนี้ เก้าพันเอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆดูครับ เจ็ดแปดเก้าสิบมันจะเป็นแจ็คไหมวะ คุณว่ามันเป็นแจ็คไหมวะ เจ็ดแปดเก้าสิบแจ็คหรือเปล่า ลองทิ้งใบหนึ่งเนาะ ทิ้งอันเดียวกันดิ เฮ้ยคุณ มันอาจจะไม่ใช่แจ็คแต่อันนี้ใช่หกเจ็ดแปดเก้าสิบก็ได้ เจ็ดแปดเก้าสิบแจ็คก็ได้เอาหกดีกว่าเพราะว่ามันได้เลขคู่ด้วยหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ได้สอ้าว อ๋อ straight คูณสามตรงนู้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ธรรมดาเปล่า นี่ไง ได้อยู่นา อันนี้ถ้าทิ้งจะอัพให้ด้วยเฮ้ยคุณครับ การทิ้งแล้วอัพให้เป็นเรื่องที่ดีดีนะ เราคูณตังตอนนี้เลยแล้วกันครับ เราจะใช้สองอันนี้ เราจะทิ้งอะไรเดีย ทิ้งเลขคู่ไหม เพราะการทิ้งอัพมันได้เยอะกว่าการทำสิบเอ็ดเมาส์ แล้วเดี๋ยวการทำ flush เรื่อยๆมันจะเป็นการเพิ่มอยู่แล้ว เราจะได้เงินเกินสิบเอ็ดเมาส์นี่อยู่แล้วเอ้ยเลขคู่เลขคู่ผลิต อ่ะซื้อ อัปเกรด สร้างเรื่อยๆเพิ่มตาม value เดี๋ยวทำสองอันเนาะอันนี้อ่ะอันนี้ก่อน เริ่มมีตังก็ชีวิตเริ่มง่ายทำไมมันเป็นอย่างงี้วะ เอาเป็น three แล้วกันน่าจะเล่นง่ายกว่า four Stone หรือ spade spade ก็ได้ถ้างั้น อย่างนี้ไปเลย โอเคจ้า บวกหนึ่งการ์ดสล็อตที่ available ใน shop อ่ะ ไป Overstock โอ้ย เล่น spade บวกเมาส์เหรอ เราเล่นเราใส่เมาส์มาแล้วไง ถ้าเราเล่นห้าใบได้สิบห้า ตอนนี้ได้สิบสามชัวร์ๆอ๋อไม่งั้นไม่ต้อง Polychrome อย่าบอกนะ แล้ว joker uncommon ด้วยอย่าบอกนะ spade rebuff อีกโอ้โห อุตส่าห์ใส่มา โอ้ นะ เจ็ดแปดเก้าสิบแจ็คแหม่ม king เอ้า high card เออ ลืมไปมันต้อง เออว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถือว่ามันมันใช้ยากอยู่ครับช่วงนี้ ก็เอาเก้าสิบเป็นโบนัส ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไอ้การ์ด rare นี้เดี๋ยวค่อยใช้รอบอื่น สี่สิบเก้าแล้วเหรอบวกเยอะดีนะ โอเค เน่าหมดเต็มมือเลยว่าทำไงดีอ่ะหนึ่งสองสี่ห้ายังได้อยู่นะหกแป๊บนึงนะครับ ถ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแถวๆนี้มันยังได้อยู่ถ้ามีเลขสามตรงนี้สองสามสี่ห้าเลขหนึ่งก็ไม่ต้องใช้อยู่แล้วงั้นทิ้ง เน่าไหม แพ้ไหม คุณว่าผมแพ้ไหมโอ้โห เสียดายเนาะหกแปดเก้าสิบ flush ผมยังไม่ได้บวกอีกเหรอ two pair มีไหม two pair two pair ไม่มีอีกน่าเสียดายจริงๆหมื่นสองเอง โอ้โหเนี่ยสองสามสี่ห้าแปดนะครับ ไม่เหลือแล้ว โอเคแพ้รอบนี้